เครียดหนักรับไม่มีงาน ภาพล่าสุดดีเจแมนพัฒนพล สรุปเอี่ยวจริง ถูกจับตาสมบัติทั้งหมดที่ยังเหลืออัยการสั่งเลื่อนคดี Forex ทรี ดี ดีเจแมนใบเตย รับไม่มีงาน เครียดมาก ดีเจแมนพัฒนพล และใบเตยสุธีวาน ผู้ต้องหาในคดีแชร์ Forex ทรี ดี ล็อตที่ สาม เดินทางมาที่สำนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ ถนนรัชดาภิเษก เพื่อฟังคำสั่งพนักงานอัยการเห็นพ้องตามสำนวนของ ดี เอส ไอ หรือไม่อย่างไร หลังพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีแก่บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน Forex ทรี ดี เมื่อถึงเวลาพนักงานอัยการได้แจ้งเลื่อนฟังคำสั่งฟ้องทั้ง แปด คนไปเป็นวันที่ สิบ เมษายน เนื่องจากมีเอกสารในคดีจำนวนมาก และมีบางประเด็นที่ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จ พูดมาเสมอว่าอยากให้คดีมันเร็ว แต่มาวันนี้มาฟังคำสั่งก็เลื่อน ดีเจแมน เราเริ่มเข้าใจในกระบวนการกฎหมาย บางทีมีอะไรที่ซับซ้อนและเซนซิทีฟในการดูสำนวน เลยรู้สึกว่าวันนี้ท่านก็ให้ความยุติธรรมนะ ท่านก็พิจารณาอย่างละเอียด ตอนนี้ยิ่งสถานการณ์อย่างนี้ด้วย ต้องขอบคุณมากๆที่ได้เลื่อนไปเป็นเมษายน เรายังมีโอกาสได้พูดคุยกับทนายในมวลรวมที่มันดีขึ้น เหตุผลที่เลื่อนเพราะเรื่องรายละเอียดใบเตยเราไม่ได้ทราบอะไรเกี่ยวกับสำนวนอยู่แล้วค่ะ พอมาถึงก็เป็นเรื่องสำนวนของทางกฎหมาย เราแค่มารับทราบดีเจแมนแต่อย่าลืมว่ามันไม่ได้มีแค่เราคนเดียว มีอีก สิบแปด คน เครียดไหมดีเจแมน คือตอนนี้เราเครียดกันทุกวัน เพราะมันเป็นการเครียดที่ไม่เคยเจอ เราไม่มีงาน ไม่เคยเป็นอย่างนี้ เก้า เดือน